สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศกันเช่นเคยนะครับข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเตือนภัยเกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 20-22 สิงหาคม 2565 และในตอนนี้ทางกรมอุตุได้มีการเปิดเผยหลายจังหวัดได้รับผลกระทบลงเป็นฉบับที่2นะครับในช่วงวันที่ 20-22 สิงหาคม 2565 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็มีดังต่อไปนี้นะครับวันพรุ่งนี้ 20 สิงหาคม 2565 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและก็จังหวัดเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรีสระบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและก็จังหวัดตราดวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและก็จังหวัดตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็จังหวัดอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาฬสินธุ์ราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและก็จังหวัดตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและก็จังหวัดพังงาและสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและก็อ่าวไทยตอนบนก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ www.tmd.go.th รวมถึงทางเบอร์โทร 023994012-13 แล้วก็เบอร์โทรสายด่วนนะครับ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีจากทางกรมอุตุนิยมวิทยามาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้แจ้งเตือนภัยเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ